อันนี้บอกเลยว่าทั้งสปอร์ตไฮบริดสุดหรูแรงประหยัดครบทุกความต้องการกับ Benz C300e คันนี้เป็น W205 นะคะ AMG Dynamic ปี 2021 จด 2022 คันนี้นะบอกเลยว่าเป็นรุ่นไฮบริดเนาะทุกคนมาพร้อมกับชุดแต่ง AMG รอบคันทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเลยนะคะ แล้วขอบอกเลยนะว่าคันนี้ไมล์น้องน้อยมากๆนะคะ ให้ไมล์มาเพียงแค่ 77,000 กิโลเท่านั้น พอเข้ามาข้างในนะคะ ก็บอกเลยว่าสวยหรูตามสไตล์เบนซ์เลยนะ เพราะว่าทุกอย่างนะคะข้างในออปชันนะคะ ฟังก์ชันจัดเต็มครบครันมากๆเนาะไม่ว่าอย่างที่บอกว่าจะเป็นทั้งพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touch screen นะคะลูกค้านะรองรับระบบนะคะต่างๆเนาะแล้วก็นะคะข้างในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแล้วก็เห็นอย่างนี้บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากๆเหมาะกับทั้งวัยรุ่นวัยเรียนวัยทำงานหรือครอบครัวที่แบบว่าไม่ได้คนเยอะมากเนี่ยก็สามารถขับไปได้แบบสะดวกสบายมากๆเลยค่ะคันบอกเลยนะคะว่าคันนี้เป็นรถมือเดียวเราจะให้กุญแจไปทั้งหมด2ดอกด้วยกันนะคะแล้วก็ไม่พอนะมีการรับประกันนะคะแบตไฮบริดแบตเตอรี่นะคะถึงปี 2032 เลยนะคะลูกค้าคือแบบยาวๆจุกๆกันเลยค่ะบอกเลยนะคะว่าคันนี้ผ่อนถูกมากเพราะว่าใครอยากได้เป็นเจ้าของนะบอกเลยว่าผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 21,000 บาทเท่านั้นใครนะคะอยากได้รถสวยๆนะคะยุโรปที่ราคาไม่แพงก็สามารถทักมาได้ที่ตุนกะตังลักชัวรี่คาร์ได้เลยนะคะ